สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับ I am Oil นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำน้ำสมุนไพรนะครับซึ่งน้ำสมุนไพรในวันนี้นะครับก็เป็นน้ำตะไคร้หอมนะครับ ซึ่งผมคิดว่าทุกคนไม่ค่อยได้กินกันแน่ๆเลยครับน้ำตะไคร้หอม วิธีทำมันก็แสนง่ายนะครับเดี๋ยวผมไปหาวัตถุดิบกันนะครับ แล้วเราก็ได้แล้วนะครับสำหรับวัตถุดิบของเรานะครับ ซึ่งก็เป็นตะไคร้หอมนะครับใช้ไม่เยอะนะครับ สูตรที่ผมจะพาทำนะครับทำกินก็ได้นะครับทำขายก็ได้นะครับสรรพคุณก็เยอะนะครับเป็นยานะครับ เดี๋ยวเราลองไปทำกันเลยครับไปดูกันเลยครับ ตอนนี้นะครับเราก็ถึงการทำแล้วนะครับ อันดับแรกครับแล้วก็นำตะไคร้นะครับ ทีมงานครับขอตะไคร้หน่อยครับ ออกมาแล้วก็ช่วยกันเลยครับ มาช่วยกันเลยเอาตะไคร้นะครับ มาทุบก่อนนะครับนี่ก็เป็นตะไคร้หอมอย่างดีนะครับ ทุบแค่แตกนะครับอย่าทุบเยอะมากนะครับไม่ใช่ต้มไก่นะครับ ขอเพิ่มหน่อยครับ เนี่ย พันนะครับ ใส่ใบเตยได้ครับคุณเป็นไรครับคุณตื่นกล้องแล้วครับ เด็กตื่นกล้องนะครับ
นี่อันนี้เกลือได้นี่
เดี๋ยวดูเกลือกับน้ำตาลให้หน่อยนะครับ ก็ใส่ไปเลยนะครับมัดใส่ใบเตยใบสองใบพอแล้วนะครับ อ่ารอไปนะครับ เดี๋ยวเราใส่น้ำตาลไปเลยดีกว่านะครับจะได้ละลายนะครับ <laughs> เกลือหาม วัดน้ำตาล โคตรเลียวเลยครับรายการเราเลียวๆนะครับวันนี้ เดี๋ยวผมใส่น้ำตาลสักหน่อยนะครับ น้ำก็ประมาณ สองจุดห้า ลิตรนะครับ อันนี้ก็น้ำตาลครึ่งกิโลนะครับแต่ผมไม่ใส่หมดนะครับเอาหวานน้อยๆครับ
โอ้ หวานหน่อย
ใส่ประมาณสองขีดนะครับ หรือสองร้อยกรัมนะครับไปกะกันเอาเองนะครับ ใส่เกลือนะครับตัดความหวานสักหน่อยนะครับให้มีรสชาติที่ดีขึ้นนะครับ ไม่กระเด็นนะครับไม่กระเด็น
มาใส่บ้าง ดูดู
นิดเดียวนะครับนิดเดียวใส่เยอะกว่านี้ก็จะเป็นไข่เค็มแล้ว พอนะครับ ที่เหลือก็รอเดือดนะครับรอเดือดแล้วก็รอกินนะครับ
แก้ว
<laughs> ตอนนี้นะครับ น้ำตะไคร้ของเรานะครับก็ได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมต้องลองชิมสักหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงครับ อืมหอมตะไคร้นะครับ ตะไคร้อันนี้จะไม่เหมือนกินจะไม่เหมือนตะไคร้ที่เราเอาใช้ ต้มไก่หรือทำแกงอะไรนะครับ แต่ผมอยาก เติมเค็มสักนิดน้องฟิล์มใส่เกลือสักนิดครับผม
จัดไปครับ
เดี๋ยวจะลองให้น้องฟิล์มชิมดูนะครับ ใส่เกลือแล้วคนสักนิดนะครับเดี๋ยวใส่แก้วชิมกันเลยครับ
คนก่อนคนก่อน
แก้วขอแก้วนะครับทีมงานทีมงานขอแก้วนะครับ อันนี้ผมก็ เอาไว้ให้มันเย็นนะครับใส่แก้วนะครับ ใส่เลยครับ ตากล้องซูมเข้ามาหน่อยครับซูมเข้ามาเห็นหน่อยครับ นี่ครับสีเขียวอ่อนๆนะครับ พอแล้วครับเดี๋ยวหกครับ ชิมดูครับ เป็นไงครับ
หอมครับหอมได้อยู่ครับ
น้องฟิล์มเคยกินยังครับ
เคยแล้วครับ
<laughs> ทีแรกผมก็คิดว่าน้องฟิล์มยังไม่เคยกินนะครับแต่ที่จริงแล้วผมก็ลืมไปว่าผมเอามาจากสวนของน้องฟิล์มนะครับ ซึ่งผมก็จะมาพูดถึงสรรพคุณของตะไคร้นะครับตะไคร้ก็จะช่วยแก้ท้องอืดท้องเฟ้อนะครับแล้วก็ใครที่เป็นภูมิแพ้นะครับก็เอามาดมก็ช่วยได้เยอะนะครับส่วนสรรพคุณอีกอย่างหนึ่งนะครับก็ไล่ยุงนะครับทุกคนน่าจะเคยได้กินกับสเปรย์ไล่ยุงหลายๆชนิดนะครับ ผมคิดว่าทุกคนน่าจะเอาไปลองทำได้นะครับง่ายๆนะครับสรรพคุณเยอะเลยทีเดียวครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
ครับผม
ได้บอกไอ้นี่ไอ้